สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับเข้าสู่วิดีโอ training การเรียนรู้การเขียนโปรแกรมด้วยภาษา PHP ในขั้นตอนนี้ครับเราจะมาทำความรู้จักกับ Textbox นะครับซึ่งก็เป็นคำสั่งนะครับที่อยู่ใน HTML ครับเราจะทำการเขียนโปรแกรมด้วย PHP นะครับย้อนกลับไปอีกสักนิดนึงนะครับในเรื่องของการสร้างหน้าเว็บเพจนะครับเพื่อที่จะทำการส่งข้อมูลไปให้เซิร์ฟเวอร์ทำการประมวลผลแบบ Server Side Script นะครับเราจำเป็นที่ต้องอาศัยนะครับความสามารถของ HTML ในการที่จะสร้างหน้าเว็บเพจขึ้นมานะครับแล้วก็สร้างกล่องข้อความขึ้นมานะครับกล่องข้อความที่ปรากฏอยู่บนหน้าเว็บเพจนั้นนะครับสามารถที่จะสร้างได้จากแท็กคำสั่งที่มีอยู่ในภาษา HTML ครับนั่นก็คือแท็กคำสั่งที่ชื่อว่า input นะครับแท็กคำสั่ง input ครับก็เปรียบเสมือนกับการที่เราต้องการที่จะนำเอา input ต่างๆนะครับส่งไปให้เซิร์ฟเวอร์ทำการประมวลผล input ตัวแรกที่เราจะมาทำความรู้จักในขั้นตอนนี้ก็คือ input นะครับซึ่งมี attribute นะครับหรือว่าคุณสมบัติหรือว่า parameter นะครับ type เท่ากับ text นั่นเองนะครับในการที่เราจะส่งข้อมูลไปให้เซิร์ฟเวอร์ทำการประมวลผลนะครับเราสร้างหน้าเว็บเพจขึ้นมาแล้วก็สร้างในส่วนของกล่องที่ใช้ในการกรอกข้อมูลต่างๆยกตัวอย่างเช่นให้ผู้ใช้งานกรอกนะครับในส่วนของชื่อนามสกุลที่อยู่นะครับเบอร์โทรศัพท์ต่างๆนะครับเราก็จะใช้ฟอร์มแบบ HTML ก่อนที่จะทำการส่งไปประมวลผลยังเซิร์ฟเวอร์นั่นเองผมทำการเปิดโปรแกรม EditPlus ขึ้นมาเราจะมาทดลองสร้างฟอร์มนะครับหรือว่าสร้างหน้าเว็บเพจด้วยภาษา HTML นะครับเพื่อที่จะสร้างกล่องข้อความและก็ทำความรู้จักกับกล่องข้อความในขั้นตอนนี้นะครับคลิกในส่วนของไฟล์เลือก New นะครับทำการสร้างหน้าเว็บเพจนะครับเป็นแบบ HTML นะครับ EditPlus ก็จะทำการ generate นะครับแท็กคำสั่งที่เป็นภาษา HTML นะครับเราจะทำการทดลองนะครับในการเรียนรู้เรื่องของ Textbox นะครับดังนี้ ครับในที่นี้ผมทำการใช้คำสั่งนะครับ ซึ่งเป็นคำสั่งในภาษา HTML ครับ ก็คือ tag คำสั่ง input นะครับ แท็กคำสั่ง input ครับ ถ้าเป็น edit plus นะครับ แท็กคำสั่งก็จะเห็นเป็นสีน้ำเงินนะครับ ยกตัวอย่างเช่นแท็กคำสั่งของ body นะครับ พื้นฐานแท็กคำสั่งของ HTML ก็จะประกอบไปด้วยแท็กคำสั่งที่เป็นแบบเปิดและก็แบบปิดนะครับ ซึ่งก็จะมีแท็กคำสั่งเปิดและแท็กคำสั่งปิดนั่นเองนะครับ ซึ่งจะมาในลักษณะของการที่มาเป็นคู่ๆนะครับ สีแดงครับก็คือในส่วนของ attribute นะครับ หรือว่าอาจจะเรียกได้ว่าเป็น parameter หรือว่าคุณสมบัตินะครับ ในการที่เราจะใช้คำสั่งต่างๆของ HTML นะครับแท็กคำสั่งนั้นก็จะมี attribute หรือว่าคุณสมบัติให้เราเลือกใช้งานนะครับ ซึ่งคุณสมบัติหรือว่าคุณสมบัตินะครับ ก็จะขึ้นอยู่กับแท็กคำสั่งที่เราทำงานด้วยนะครับ ว่ามีคุณสมบัติอะไรให้เราเลือกใช้งานบ้างนะครับ พื้นฐานแท็กคำสั่ง input นะครับที่เราจะกำหนดในการใช้งานนะครับ ก็จะมีนะครับ attribute หรือว่าคุณลักษณะที่ชื่อว่า type นะครับ เราสามารถที่กำหนด type นี้ให้เป็นตามความต้องการของเราได้นะครับ ในที่นี้ผมต้องการที่จะทำการสร้างหน้าเว็บเพจโดยให้มีกล่องสำหรับรับข้อความนะครับ input type ก็จะต้องกำหนดเป็น Textbox นั่นเองนะครับ นอกจากเราจะกำหนด type เป็น Textbox แล้วนะครับ สิ่งสำคัญอย่างหนึ่งในการที่เราจะส่งข้อมูลไปให้เซิร์ฟเวอร์ประมวลผลนะครับเซิร์ฟเวอร์จะรู้ได้อย่างไรว่ากล่องข้อความที่ปรากฏอยู่บนหน้าเว็บเพจนะครับ แต่ละกล่องนั้นมีคุณสมบัติหรือว่ามีชื่อประจำตัวอย่างไรนะครับ ก็จะมีในส่วนของ attribute หรือว่าคุณสมบัติที่ชื่อว่า name นะครับ โดยที่เราจะตั้งชื่อกล่องแต่ละกล่องนะครับ ไม่ให้ซ้ำกันนั่นเอง เพื่อที่จะส่งข้อมูลไปให้เซิร์ฟเวอร์ประมวลผลนะครับ attribute name ตัวแรกนะครับ ผมก็จะกำหนดเป็น name user นะครับ ก็คือชื่อของกล่อง Textbox ตัวนี้นะครับ ชื่อว่า name user นั่นเองนะครับ ซึ่งจะสื่อความหมายให้ผู้ใช้งานทำการป้อน name นะครับ เข้าไปในกล่องข้อความนั่นเองนะครับ ต่อมาครับผมพิมพ์ข้อความเอาไว้ยังหน้าเว็บเพจว่า your name นะครับ และผมใช้คำสั่งนะก็คือ tag input นั่นเองนะครับ กำหนด input นะครับ type กำหนดเป็น text box ก็คือเป็นการสร้างกล่องข้อความและชื่อของกล่องข้อความนี้ก็คือกล่อง your name นั่นเองนะครับ บรรทัดต่อมาครับผมทำการเขียนข้อความไว้หน้าเว็บเพจว่า telephone นะครับ และใช้คำสั่งนะครับ tag input เพื่อที่จะสร้างกล่องข้อความขึ้นมานะครับ type เท่ากับ text box โดยที่กล่องข้อความนี้นะครับ ซึ่งเป็นหมายเลขโทรศัพท์ที่ผู้ใช้งานจะป้อนเข้าสู่ระบบนะครับ ผมก็จะตั้งชื่อว่า name นั่นเองนะครับ และกล่องสุดท้ายครับก็จะเป็นกล่องที่ชื่อว่า email นะครับ โดยที่นะครับกำหนด type เป็นส่วนของ text box นะครับ และ name เท่ากับ email นะครับ ทำการ save ในส่วนของ source file ที่เป็นภาษา HTML นี้นะครับตั้งชื่อว่า webpage นะครับ .html แล้วก็ทำการ save นะครับ เข้าไปยังเว็บเบราว์เซอร์นะครับ และทำการรันในส่วนของ webpage.html นะครับ นะครับที่หน้าเว็บเพจเราก็จะเห็นได้ว่ามีกล่องข้อความอยู่ทั้งหมด 4 กล่องนะครับ ข้อความที่ ถูกสร้างจาก HTML นะครับก็คือ name your name นะครับ telephone และ email นะครับ กล่องข้อความนี้ก็จะเป็น text box นะครับ โดยที่ text box แต่ละตัวก็จะมีชื่อประจำตัวที่แตกต่างกัน เพราะฉะนั้นนะครับ เมื่อเราทำการส่งข้อมูลไปยังเซิร์ฟเวอร์เราก็จะรู้ได้ว่ากล่องนี้คือกล่องที่เกี่ยวกับอะไรอยู่นั่นเองนะครับยกตัวอย่างเช่นกล่องนี้จะทำการเก็บชื่อของผู้ใช้งานนะครับ เมื่อผู้ใช้ทำการป้อนข้อมูลเข้าไป กล่องนี้จะทำการเก็บนามสกุลนะครับ กล่องนี้ก็จะทำการเก็บหมายเลขโทรศัพท์นะครับ กล่องนี้ก็จะทำการเก็บในส่วนของ email address นั่นเองนะครับ เราจะเห็นได้ว่าเราสามารถที่จะป้อนข้อมูลลงไปในกล่องข้อความหรือว่า text box นะครับ และ text box แต่ละตัวก็จะมีชื่อที่ระบุแตกต่างกันก่อนที่เราจะทำการส่งข้อมูลเข้าไปยังเซิร์ฟเวอร์ นะครับ ในขั้นตอนต่อไปเราจะไปเรียนรู้ถึง input type ประเภทต่างๆนะครับ ก่อนที่จะสร้างออกมาเป็นฟอร์มเพื่อที่จะส่ง ข้อมูลเข้าไปยังเซิร์ฟเวอร์นั่นเองครับ ขอบคุณครับ